สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ สำหรับชาวเรียกอะไรอะ ชาวนักประดิษฐ์แล้วกัน <laughs> วันนี้ก็ มีชุดลมมาส่งงานครับผม หลังจากที่ไม่ได้ ลงคลิปมานานมากครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานที่ มีของเลยครับ มีของเลย สำหรับใครที่ หาชุดลมไปประดิษฐ์ไปแปลงครับ นี่ครับ เฟซก็จะเป็น คุณโมครับเหมือนเดิม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น เค เอ็ม หกสิบหก เค เอ็ม หกสิบเจ็ด อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงงานครับ <coughs> วันนี้ก็จะให้ดูเป็น เหมือนเดิมครับ จะเป็นสองแบบ สำหรับใครที่ชอบ เอาไปเชื่อมถังเองเนาะ เชื่อมถังเองก็จะแนะนำเป็น ชุดไก่ มีแกนโอริง มี มีไก่พร้อมครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ เฉพาะตัวชุดชุดชุดไกมันผมจะไม่ไม่ได้พ่นสีนะ ไม่ได้พ่นสีก็จะเป็นสีดิบๆแบบนี้ไปเลย เพราะเพราะว่ากะว่าเราไป เราไปเชื่อมเนาะเราไปเชื่อมสีมันก็จะไหม้ เดี๋ยวเราค่อยทำสีเอาใหม่ อันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าครับวันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมหกห้ามีของเลยครับชุดนี้ ก็ส่วน ใครที่ไม่มีอุปกรณ์เชื่อม ก็เราก็จะมีถังแบบ แบบเชื่อมให้ เชื่อมสำเร็จ นี่ให้ดูงานครับ ประมาณนี้นะ อาจจะไม่ละเอียดเรียบร้อยเท่าไหร่ก็ เป็นงานทำมือแบบบ้านๆครับผม เครื่องไม้เครื่องมือก็ทำตามที่เรามีครับ ให้ดูชัดๆครับ ชุดนี้จะขาย มีทั้งแยกถังอย่างเดียว แล้วก็ พร้อมสูบครับ พร้อมสูบ สูบเราก็จะใส่ได้เลยนะ ตัวนี้ก็จะแปลงให้แล้วเหมือนเดิม จะเป็นงานแบบเดิมครับแบบเก่า แต่ว่าสำหรับท่านใดที่เพิ่งมาดูคลิปผมเป็นคลิปแรกครับ ก็จะให้ดูว่า ช่องของเราก็จะมี ชุดลมจำหน่ายครับ ชุดลม แบบคือเอาไปประดิษฐ์ยังไงก็ แล้วแต่ยิงนกยิงหนูยิงปลาใส่ลูกดอกยิงปลาก็ก็ได้ครับ การสูบลมก็จะอัดอยู่ประมาณ สิบสอง สิบถึงสิบห้าทีครับประมาณนี้ แล้วแต่ใครชอบแรงมากแรงน้อย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ตรงที่รอง รองระหว่างสูบจะได้ลมจะได้ไม่รั่วอ่ะ ชุดนี้ก็เหมือนเดิมครับ ชุดนี้จะเป็นหกร้อยแบบโอนครับ รวมส่ง ถ้าเก็บปลายทางก็จะเป็นหกร้อยห้าสิบครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นถังอย่างเดียว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ แบบโอนนะ ถ้าปลายทางก็บวกเพิ่มห้าสิบบาทแล้วกันครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่รวมสูบนะ ถัง ถ้าจะเป็นถัง ชุดถังแล้วก็รวมสูบก็จะได้ชุดนี้ไป ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็ เก็บปลายทางก็เหมือนเดิมครับบวกห้าสิบ บาท ถ้าโอนก็ หนึ่งพันสองร้อย ยอดก็ หนึ่งพันสองร้อย ส่งฟรี ก็ราคาก็ตามนี้ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ไอ ดี ก็ทางไลน์ก็ ไอ ดี เค เอ็ม หกสิบหก เค เอ็ม หกสิบเจ็ด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ใต้คลิปแล้วกัน แล้วก็ สั่งทาง Lazada ก็มีนะ ใครสะดวกทาง Lazada ก็ สั่งได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนกัน ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ครับ ตอนนี้ไม่ต้องรอครับ มีของเลย พร้อมส่งด่วนนะครับ จำนวนจำกัด หมดแล้วมีอีกครับ <laughs> นะ งานก็ประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ